ครับวันนี้ไร่ประณิตาก็เตรียมต้นสะเดาทวายเสียบยอดนะครับ เตรียมส่งลูกค้าวันพรุ่งนี้นะครับจำนวนสองร้อยต้นไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ สะเดาทวาย ขาวผ่อง เสียบยอดพันเทนะครับ ราคาส่งร้อยต้นขึ้นไปก็ต้นละสี่สิบบาทนะครับ ปีก็ราคาละต้นละห้าสิบบาทนะครับ สะเดาทวาย นี้ก็ออกดอกก่อนสะเดานานะครับปีหนึ่งออกประมาณ สี่ครั้งนะครับตั้งแต่สิงหาถึงธันวาคมนะครับ นี่ก็ต้นก็ออกดอกเลยนะครับในถุงดำนะครับ สมบูรณ์มากนะครับ แม่บ้านก็เตรียมใส่ถุงนะครับรัดถุงเพราะว่ากลัวน้ำ ความชื้นออกนะครับเดินทางไกลนะครับ ตรงนี้ก็จะไปส่งที่ไปรษณีย์ไทยนะครับระบบเหมาตู้นะครับโลพาเลตนะครับ ครับต้นไม้ปลอดภัยครับต้นไม้ไม่ กระทบกระเทือนนะครับ ถ้าส่งแบบเหมาตู้โลพาเลตของไปรษณีย์ไทยนะครับ ดูใกล้ๆนิดนึงนะครับครับ ต้นนี้ออกดอกแล้วนะครับ แล้วนะครับ ต้นเสียบยอดนะครับรากแข็งแรงนะครับ เอาไปก็พร้อมลงดินปลูกได้เลยนะครับ แต่ว่าสะเดานี่ไม่ชอบ ที่ลุ่มและน้ำขังนะชอบที่ดอนนะครับ ถ้าเป็นที่ต่ำก็ยกโคกขึ้นได้ทำ พูนดินขึ้นนะครับ งั้นรากก็จะเน่านะครับ แต่ถ้าน้ำขังนะครับ ถ้าสงสัยสอบถามข้อมูลนะครับที่ไร่ประณิตานะครับ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า นะครับ ครับยินดีให้ข้อมูลนะครับ ครับวันนี้ไร่ประณิตาก็ขอแนะนำเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ